ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล เจอผู้คนมากมายหลายหลาก อยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกล ถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไหร่เรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไหร่ยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไหร่เรายังจะคิดถึงกัน เอ่ย แค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไหร่ยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
โชคดีนะ หนิง ผอ. ขอให้หนิงมีความสุขมากๆ นะคะ มีความสุขกับที่ทำงาน ให้ลูกน้องรักนะคะ เหมือนกับที่ ผอ. รักหนิงนะ
ยินดีด้วยนะคะน้องหนิง สำหรับตำแหน่ง ผอ. ป้ายแดง ยังไงก็ขอให้น้องหนิงประสบความสำเร็จนะคะ มีผู้บังคับบัญชาที่ดี มีลูกน้องที่น่ารักไม่ดื้อ ทุกคนส่งเสริมให้น้องหนิงประสบความสำเร็จยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ
ยินดีกับน้องหนิงด้วยนะคะ ที่ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาแปด พี่ก็ขอให้น้องหนิงมีความสุขกับที่ทำงานใหม่นะคะ รักนะคะ มา
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการคนใหม่ด้วยนะคะ หวังว่าคงจะมีความสุขกับการทำงานในที่ใหม่ แล้วก็น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ พี่ขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่ด้วยนะคะ ขอให้น้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานตลอดไปนะคะ รักนะคะ
แล้วเธอก็ไป แล้วเมื่อไหร่เธอจะกลับมา คิดถึงนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ยินดีด้วยนะคะท่านรอง ขอให้มีความสุขกับที่ทำงานใหม่นะคะ
ยินดีด้วยนะคะ คิดถึงนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่นะครับ และก็สถานที่ใหม่ๆด้วยนะครับ
ยินดีกับตำแหน่งใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขสนุกกับการทำงาน อย่าลืมคิดถึงกันบ้างนะคะ
ยินดีด้วยนะคะกับตำแหน่งผอ.คนใหม่ป้ายแดงค่ะ ก็ขอให้มีความสุขกับที่ทำงานใหม่นะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็มีน้องไวๆค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
เกือบ 3 ปีที่ได้ทำงานร่วมกันรู้สึกดีใจ ประทับใจและมีความสุขมาก หลังจากนี้ไม่มีรองแล้ว ทีนี้ใจว้าวุ่นเลย คงต้องคิดถึงรองมากแน่ๆ รักรองนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการสุภาพรด้วยนะคะ อย่าลืมกันนะ
ยินดีด้วยครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ยินดีกับน้องหนิงด้วยนะคะ กับการรับตำแหน่งใหม่ที่ผอ.โรงเรียนบ้านตาแปดนะคะ ขอให้รองนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสบความสำเร็จทุกประการนะคะ อยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุข ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ รักนะคะ รักมากๆ
Congratulations ยินดีด้วยนะคะ ผอ.คนใหม่ รักนะ รักนะคะ รักค่ะ บ๊ายบาย
เอาอะไรนักหนา บอกว่าไม่ก็ไม่ ไม่ได้รักไม่ได้ผูกพันอะไร ตามอยู่นั่นแหละ
ได้ยินไหม ได้ยินไหม โปรดฟังว่าฉันรักเธอ เธอจะอยู่ไหน อยู่สักฟ้าไกล เพียงให้เธอรับรู้ ได้ยินฉันบอกเธอไหม ว่าคนคนนี้รักเธอ นี่ไงคำว่ารัก ที่เธอรอฟัง ได้ยินไหม
จะไปแล้วเหรอ
ใช่ พักอยู่นี่นานพอแล้ว ถึงเวลาต้องลากันแล้วนะ คงเหงาละสิ
มันก็เหงาอยู่หรอกนะ แต่ว่าฉันไม่ร้องขอให้นายพาไปด้วยหรอก ฉันจะเป็นโจรสลัดให้ได้ด้วยตัวของฉันเองเลย
เออไงฉันก็ไม่มีทางพาไปด้วยหรอก อย่างนายเนี่ยน่าจะเป็นโจรสลัด
หากตอนกลางคืนลบเลือนไม่มีแสงจันทร์ และตอนกลางวันนั้นดวงตะวันหายไป โค้งขอบฟ้าเบื้องบน จะมัวมืดมนเพียงใด หรือจะยังสดใสเหมือนเคย ปล่อยมือให้ใบไม้ปลิวไปตามสายลม ให้ลมนำพาพัดลอยไปไกลแสนไกล แล้วใบไม้ใบเดิม จะลอยร่วงลงตรงไหน ฉันคงไม่มีทางได้รู้เลย หากเราไม่มีวันนั้นไม่เจอกันไม่เคยรู้จัก ฉันจะรักใครได้อย่างเธอไหม หากเธอยังอยู่กับฉันไม่อำลากันไปแสนไกล จะเป็นอย่างไรต่อไปไม่รู้ หากพอมีทางหมุนวันเวลาย้อนกลับ และพยายามให้เราได้ลองเริ่มใหม่ แม้หากอ้อนวอนเธอ จะยังเสียเธอไปไหม ฉันคงไม่มีทางได้รู้เลย หากเราไม่มีวันนั้นไม่เจอกันไม่เคยรู้จัก ฉันจะรักใครได้อย่างเธอไหม หากเธอยังอยู่กับฉันไม่อำลากันไปแสนไกล จะเป็นอย่างไรต่อไปไม่รู้ หากพอมีทางหมุนวันเวลาย้อนกลับ และพยายามให้เราได้ลองเริ่มใหม่ แม้หากอ้อนวอนเธอ จะยังเสียเธอไปไหม ฉันคงไม่มีทางได้รู้เลย แม้หากอ้อนวอนเธอ จะยังเสียเธอไปไหม ฉันคงไม่มีวันจะรู้เลย